ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรหนูขาวนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ยังคงเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมการแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอฮาร์ดคอข่าวของเรานะคะที่หมายเลข สี่ หนึ่ง ห้า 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 ค่ะวันนี้ถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะส่ง เอส เอ็ม เอส มามากเท่าไหร่ก็สามารถร่วมลุ้นรับรางวัลได้มากเท่านั้นค่ะเรามีทองคำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งเส้นมอบให้นะคะพร้อมทั้งร่วมลุ้นรับรางวัลเป็นบัตรเติมเงินมูลค่าห้าร้อยบาทสิบรางวัลมอบให้ทุกๆสิ้นเดือนและจะมอบรางวัลให้แบบนี้ต่อเนื่องนะคะไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ค่ะและถ้าเรามองไปข้างหน้านะคะคุณผู้ชมคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรากำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนพอพูดถึงอาเซียนนักลงทุนส่วนใหญ่จับตาไปที่ความสดใหม่ของประเทศเมียนมาค่ะหลังจากปิดประเทศมานานนะคะพอเปิดประเทศแล้วแน่นอนได้รับความสนใจจากนักลงทุนทั่วโลกนะคะจนทำให้ทางธนาคารเพื่อพัฒนาเอเชียมองว่าพม่ากำลังจะเป็นดาวรุ่งแห่งเอเชียค่ะ โดยรายงานของ เอ ดี บี ระบุแบบนี้นะคะบอกว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศเมียนมาในปีนี้อยู่ที่ร้อยละหกและมีแนวโน้มจะขยายตัวในระดับร้อยละ เจ็ดถึงแปด ต่อปีโดยสามารถก้าวตามประเทศในภูมิภาคเอเชียที่มีอัตราการเติบโตอย่างรวดเร็วและกลายเป็นประเทศที่รายได้ระดับกลางพร้อมทั้งเพิ่มรายได้ประชาชาติต่อหัวเป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อคนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรืออีก สิบแปด ปีข้างหน้าหรือเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นสามเท่านะคะจากรายได้ต่อหัวในปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เอ ดี บี ระบุด้วยว่าการเติบโตของเศรษฐกิจของเมียนมาขึ้นอยู่กับการรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจมหภาคและมาตรการควบคุมอัตราเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับต่ำคือน้อยกว่าร้อยละหกการจัดทำงบประมาณในระดับที่เหมาะสมการส่งเสริมการออมภายในประเทศรวมทั้งการลงทุนด้านทรัพยากรมนุษย์และโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมขนส่งการบริการด้านพลังงานและโทรคมนาคมและพัฒนาภาคการเงินให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนไทยเราเองก็ไม่พลาดนะคะที่จะเข้าไปลงทุนในเมียนมาอย่างโครงการที่เราได้ยินบ่อยๆโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายที่รัฐบาลไทยและเมียนมาได้ลงนามใน เอ็ม โอ ยู เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างทั้งสองประเทศและการเชื่อมโยงในภูมิภาคโดยเฉพาะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเส้นทางคมนาคมโดยทั้งสองประเทศมีเป้าหมายสูงสุดร่วมกันค่ะคือการยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนบริเวณชายแดนทั้งสองประเทศซึ่งการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลไทยและเมียนมาในการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษทวายฝ่ายเมียนมาจะเป็นผู้ให้ความคุ้มครองความปลอดภัยจัดหาสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะส่วนฝ่ายไทยจะช่วยเหลือในด้านของการถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการ โนโลยีและการจัดการเรียกนักลงทุนไทยจะได้ประโยชน์จาก เอ็ม โอ ยู ทวายหลายประการค่ะเช่นเรื่องของการลดต้นทุนโลจิสติกและโอกาสเข้าไปในลงทุนในเมียนมาแต่ความเสี่ยงก็มีเหมือนกันนะคะเพราะว่าโครงการนี้ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านกว่า ห้าหมื่น รายส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยงในเขตปกครอง เค เอ็น ยู และรัฐบาลเมียนมาก็ยังไม่มีการทำ อี ไอ เอ หรือว่าการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะดังนั้นความเป็นจริงแล้วโครงการนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันค่ะมุมมองของนักลงทุนที่มีต่อประเทศสดใหม่เปิดใหม่อย่างเมียนมาเขามีมุมมองอย่างไรส่วนไทยเราเองจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้คุยกับคุณธนิตโสรัตน์รองประธานสภาธุรกิจไทยพม่าและรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะขณะนี้คุณธนิตอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเมียนมาจะเป็นดาวรุ่งแห่งเอเชียเลยหรือเปล่าคะ
อืมก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ เออคราวนี้ไอ้รุ่งไม่รุ่งเนี่ยตอบไม่ได้แต่ตอบว่า
ค่ะ
พม่าหรือเมียนมาเนี่ย เขาเป็นโอกาสคือเป็นโอกาสของเขานะครับในกันก็เป็นโอกาสของของอาเซียนนะต้องกลับมาที่อาเซียนก่อนเพราะว่าพม่านี่เป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนเพราะฉะนั้นพม่าเนี่ยเขาก็จากการที่ปิดประเทศมาเกือบยี่สิบปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็การที่เขามีป่าไม้สมบูรณ์มากแต่จากการปิดประเทศเนี่ยนะ ป่าไม้เขา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แม่น้ำพื้นที่ นะครับกว้างใหญ่ไพศาลมากใหญ่กว่าเรา หนึ่งจุดสาม เท่านะครับ
ค่ะ
คนก็ประมาณสักหกสิบล้านคน นะครับทรัพยากรอุดมสมบูรณ์นั่นคำตอบคือว่าเวลาเขาเปิดประเทศเนี่ย ไอ้บ้านเราติดกับเขามากที่สุดจากเหนือจดใต้เนี่ย สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรก็ถือเป็นโอกาสของเราในการก็เป็นโอกาสของอาเซียนด้วยเพราะว่าคงไม่ใช่ พม่าจะเป็นสเต็กให้เราของเราอย่างเดียวใช่ไหมก็มีสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยก็สนใจมากจนเขาจีนนะครับจีนนี่ก็เข้ามาในพม่ามาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะมุมมอง
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะมุมมองของนักลงทุนเองมองยังไงคะแน่นอนว่าหลายๆประเทศให้ความสนใจเนื่องในความสดใหม่ของเมียนมาที่เขาเพิ่งเปิดประเทศแต่เรื่องของศักยภาพของประชากรของเขาเรื่องของรัฐบาลเมียนมาเรื่องของกฎหมายในเรื่องของเศรษฐกิจการลงทุนตรงนี้คุณธนิตมองยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้พม่าเป็นโอกาสไหมก็โอกาสแต่ว่าไอ้การที่เขาปิดประเทศมานานเนี่ยนี่ไอ้ปัญหาแค่การลงทุนในพม่าวันนี้เนี่ยมันก็มีปัจจัยหลายปัจจัยเช่นประการแรกก็คือว่ากฎหมายเขายัง ไม่ชัดเจนแต่ว่าเร็วๆนี้กฎหมายเขากำลังจะออกเข้าใจว่าผ่าน
ค่ะ
สภาร่างเขาแล้วก็ต้องเข้าสู่สภาสูงก็คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าพม่าเขา ระบบเขาแบบ เขาเยสก็ผ่านหมดเนี่ยนะครับตอนนี้กฎหมายใหม่เขาเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเรื่องของที่ดิน นะครับว่าการลงทุนที่ดินเนี่ยเออมันพม่านี่ต้องเช่านะฮะก็สามสิบปีเนี่ยเข้าใจว่าจะสามสิบปีแล้วก็ต่อได้อันนี้ถือว่าเป็นบวกนะครับเรื่อง
ค่ะ
อะไรเรื่องภาษีเอาเงินนำกลับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เรื่องจำนวนเงินลงทุนต้องดูนะเพราะว่าระเบียบเก่าเขาเนี่ยอุตสาหกรรมต้องใช้เงิน ห้าแสน ยู เอส ดอลลาร์นะครับแล้วก็ ต้องชำระจดทะเบียนปั๊บนะขอพอได้ บี โอ ไอ ของเขาเนี่ยพม่าก็เรียก เอ็ม ไอ ซี Myanmar Investment Commission เนี่ยต้องจ่ายให้ครึ่งหนึ่งเลยนะโอนไปครึ่งหนึ่งคุณจะตั้งไม่ตั้งไม่รู้แหละก็ต้องดูกฎหมายใหม่ว่าเงินลงทุนเขาจะเท่าเดิมหรือเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็ยังมีปัญหาในเรื่องของอะไรเรื่องไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับเรื่องของ อะไรข้าราชการเขาก็ยังไม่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 อินเตอร์ทั้งหมดก็ก็ยังเป็นเป็นเป็นปัญหาอยู่แต่ผมคิดว่าเราก็ต้องใช้โอกาสเนี้ยถ้าเขาเปิดเต็มที่พร้อมเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสก็อาจจะไม่เป็นของเราเพราะใครๆก็คงมุ่งไปตลาดนี้นะครับ
ค่ะแบบนี้อย่างประเทศไทยของเราประเทศเพื่อนบ้านนะคะเราจะต้องมีการปรับตัวเตรียมตัวยังไงไหมคะหลังจากเมียนมาเขาเปิดประเทศแบบนี้
คือ เขาเปิดบนทริปพม่าเนี่ยเป็นพอที่ที่มันเป็นแค่เป็นเป็นเทรนด์ขึ้นมาขณะนี้ก็เพราะว่าเขาเปิดตัวเนี่ยเปิดประเทศจังหวะเดียวกับที่เราอยู่ในกับดักพอดีเลยไม่รู้จะไปทางไหนหนึ่งแรงงานไม่มีใช่ไหมแรงงานเราขาด
ค่ะ
รู้สึกจะติดลบไปแรงงานเราเนี่ยก็จะอยู่ขาดแรงงานเราเนี่ย ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองหมายว่าว่างงานก็ต่ำมาก
ค่ะ
และที่ต่ำยังไม่พอค่าจ้างเราก็สูงนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมเดี๋ยวนี้ก็มีปัญหากับชุมชนเรื่องสิ่งแวดล้อมก็มันติดอยู่ในกับดักพวกนี้ไม่รู้จะไปไหนพม่าก็เปิดจังหวะนี้พอดีก็เป็นโอกาสที่เราจะใช้ พม่าเนี่ยเป็นแหล่งลงทุนนะเพราะตอนนี้ภาคเอกชนของเราก็รายใหญ่เนี่ยมันพูดถึงนะฮะเขาเตรียมตัวไปกันมากแล้วคราวนี้ที่พูดกันก็คือพวก เอส เอ็ม อี รายย่อยเนี่ยก็อย่าให้เสียโอกาสนะอย่ามัวแต่บอกว่ากฎหมายเขายังไม่ชัด การอุปโภคก็ยังไม่ชัดแล้วก็เราจะรอให้เขาชัดพอมันก็พอถึงเวลานั้นเนี่ยโอกาสมันก็หมดไปทุกคนเขาก็ลงในพื้นที่เต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าการเตรียมตัวนะลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านผมคิดว่าจำเป็นนะคือจากนี้ไปเนี่ยของถูกๆบ้านเราไม่มี
ค่ะ
แรงงานก็หายากในในในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพม่าก็เป็นโอกาสเรานะครับนี่เราก็ต้องปรับตัวเองนะครับมีความเป็นอินเตอร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับอุตสาหกรรมที่จะเป็นครัวเรือนก็ต้องเริ่มหาคนที่มีความรู้เข้ามาบ้างเราก็ต้องใฝ่รู้ด้วยนะเรื่องภาษาอังกฤษอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย นะครับโดยเฉพาะในเรื่องการ
ค่ะ
การถ่ายโอนเทคโนโลยีแบบของ เอส เอ็ม อี เราก็คือว่าปัจจุบันเถ้าแก่ก็เป็นทุกอย่างนะทั้งเครื่องจักร ทำทุกอย่างหมดคราวนี้เราต้องไปลงทุนในประเทศอีกละทำยังไงจะให้คนอื่นก็ทำได้คล้ายกันหรือใกล้เคียงกับเรา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นหัวใจนะครับ
ค่ะคุณธนิตแนะนำยังไงดีคะถ้าหากว่าคนไทยอยากจะเข้าไปลงทุนในเมียนมานะคะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรมีความเสี่ยงอะไรบ้างคะ
หนึ่งศึกษาให้หนึ่งศึกษาก่อนว่า ถ้าเราไม่ลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านตอนเปิด เอ ซี เนี่ยเราอยู่ได้ไหม
ค่ะ
ก็มองให้เห็นห้าปีสิบปีข้างหน้า นะครับถ้าดูแล้วเราแข่งไม่ได้สินค้าเราเนี่ยยังต้องขายถูกๆต้องใช้แรงงานมากๆนะครับบ้านเราไม่มีละอีก สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องยิ่งยากกว่าวันนี้หลายเท่านะ อย่างนี้คุณก็ต้องเตรียมตัวละ
ค่ะ
นะว่าคุณจะเลิกวันนี้ไหมถ้าเลิกก็รีบเลิกซะของยังขายได้หมายว่าโรงงานยังขายได้ ก็ถึงมีมีราคาแต่ถ้าจะสู้ต่อ อันนี้คุณต้องเตรียมตัวแล้วต้องลงทุนหาการลงทุนในต่างประเทศต้องศึกษาข้อมูล นะครับจริงๆก็ไม่ใช่บอกว่าประเทศเดียวนะกัมพูชาอะไรต่างๆด้วยนะครับศึกษา
ค่ะ ค่ะ
อุตสาหของจุดแข็งของคุณมีอะไรคุณจะหา partner หาหุ้นส่วนไหมนะครับก็หาข้อมูลจากหน่วยราชการนะครับกระทรวงพาณิชย์หลายๆกระทรวงสภาอุตสาหกรรมแล้วก็มีประการที่สามก็คือว่าเตรียมบุคลากรให้พร้อมต้องหันกลับมาสู่ตัวเองว่าเราเราแบ่งภาคไปอ่ะตัดแบ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยไปลงทุนในประเทศหนึ่งเนี่ยเรามีคนไหมลูกน้องเรา ต้องรีบฝึกตัววันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือในเรื่องของไอเดีย เรื่องของการทำการตลาดนะครับการบริหารจัดการเรื่องการทำเรื่องของ risk management เนี่ยก็คือหมายถึงความเสี่ยงด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าต้องดูตัวเองด้วยนะก็คือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปลงทุนแล้วเนี่ยสตางค์พอไหมสายป่านยาวพอไหมเพราะว่าการลงทุนประเทศพวกนี้ปีสองปีมันไม่เห็นผลมันเป็นการลงทุนระยะค่อนข้างยาวนะอย่างน้อยต้องมีสามปีขึ้นไปถึงจะเริ่มเห็นเห็นกำไรใช่ไหมก็หมายว่าไอ้สามปีจากนี้ไปถ้าลงทุนวันนี้
ค่ะ ค่ะ
อีกสามปีมันมีแต่เงินไหลออกอะ
ค่ะ
นะหมายความว่ากระแสเงินนะเราสู้ไหวไหมสายป่านยาวพอไหมทั้งหมดเนี่ยต้องประกอบกัน นะครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากคุณธนิตเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากมุมมองของเรื่องการลงทุนเรื่องของเศรษฐกิจนะคะเรามาดูเรื่องของการเมืองในเมียนมากันหน่อยค่ะล่าสุดเพิ่งมีการปรับคณะรัฐมนตรีของเมียนมาไปในสี่ตำแหน่งสำคัญนะคะและเป็นตำแหน่งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิรูปเศรษฐกิจทั้งนั้นเลยค่ะประธานาธิบดีเต็งเส่งของประเทศเมียนมาประกาศปรับคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะมีนัยยะผลักดันผู้สนับสนุนนโยบายการปฏิรูปประเทศโดยแต่งตั้งรัฐมนตรีสี่คนให้มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำทำเนียบประธานาธิบดีประกอบด้วยนายอ่องมินรัฐมนตรีการรถไฟซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเจรจาหยุดยิงระหว่างรัฐบาลเมียนมากับชนกลุ่มน้อยรวมไปถึงรัฐมนตรีคลังนายฮลาตุนกับนายโซเทียนรัฐมนตรีอุตสาหกรรมซึ่งเป็นกลไกสำคัญกับการปฏิรูปเศรษฐกิจนะคะรัฐมนตรีประจำทำเนียบประธานาธิบดีเหล่านี้จะทำงานขึ้นตรงต่อประธานาธิบดีสามารถเสนองานให้ประธานาธิบดีเป็นคนพิจารณาในขั้นสุดท้ายค่ะ การปรับคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะมีขึ้นหนึ่งสัปดาห์หลังจากเมียนมาได้ประกาศยกเลิกกฎหมายควบคุมสื่อทุกแขนงมีผลบังคับใช้ทันทีนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาในอดีตกฎหมายควบคุมสื่อของเมียนมามีการบังคับใช้มายาวนานนับทศวรรษค่ะไม่เพียงจำกัดเฉพาะเสรีภาพในการเผยแพร่ข่าวสารเท่านั้นยังครอบคลุมในส่วนของเนื้อเพลงบทภาพยนตร์และบทละครอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาลงพื้นที่ไปกับคุณภาสพลโตหอมบุตรนะคะไปดูการทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือการทำบุญแบบนี้นะคะต้องมีการตรวจสอบมาตรฐานในสถานที่ที่เราจะไปทำบุญอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ คุณผู้ชมคะกรณีควายเผือกเจ้าบุญมาที่ผู้ใจบุญนะคะบริจาคให้กับศูนย์อนุรักษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ปรากฏว่าผ่านไปสามเดือนเจ้าบุญมาไม่รู้อยู่ที่ไหนไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไรนี่บ่งบอกให้เห็นถึงมาตรฐานในการตรวจสอบหรือไม่อย่างไรนะคะวันนี้คุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่ไปดูการทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือของมูลนิธิไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะที่นี่ดำเนินการมานานหลายปีแล้วนะคะแล้วก็มีขั้นตอนของการรับบริจาคอย่างเข้มงวดสามารถตรวจสอบได้นะคะว่าสัตว์ที่เราบริจาคไปสัตว์ที่เราไถ่ชีวิตไปมีจุดหมายปลายทางอย่างไรติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากคุณภาสพลเลยค่ะเชิญค่ะ
คุณเขมมาสองครับ โครงการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับถือเป็นเส้นทางหนึ่งนะครับที่จะร่วมกันทำบุญเพื่อจะต่อชีวิตของโคและกระบือนั้น ให้อยู่ไปจนสิ้นอายุขัยครับ มูลนิธิโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ต้องบอกว่าทุกวันนี้มียอดของการไถ่ชีวิตโคกระบือนั้นร่วม เก้าพัน ตัวแล้วนะครับ รายละเอียดทั้งหมดนั้นเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกับผมครับ
มูลนิธิไถ่ชีวิตโคและกระบือได้ช่วยชีวิตโคและกระบือให้รอดพ้นจากการถูกฆ่าจากโรงฆ่าสัตว์มาแล้วหลายพันชีวิตและยังทำให้เกษตรกรผู้ยากไร้รอดพ้นจากความทุกข์ยากในการประกอบอาชีพอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ของผู้ไถ่ชีวิตด้วยการชักชวนเพื่อนมนุษย์ให้ตระหนักถึงสัตว์ใหญ่ทุกชีวิตที่เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมแต่ชาติปางก่อนด้วยการใช้แรงงานไม่ใช่เกิดมาเพื่อถูกฆ่าหมุนเวียนเป็นกงกรรมกงเกวียนไม่รู้จบสิ้น มาตรการหรือขั้นตอนของการบริจาคจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อการตรวจสอบจะได้ไม่เกิดปัญหาเหมือนกับควายเผือกเจ้าบุญมาที่ชาวบ้านบริจาคให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ซึ่งมาวันนี้ยังไม่ทราบสาเหตุว่าควายเผือกถูกส่งโรงเชือดแล้วหรือไม่
เพราะว่าถ้าไถ่แล้วเอาไปรวมไว้ที่ใดที่หนึ่งการที่จะไถ่แล้วให้เขามีความสุขก็กลายเป็นไถ่แล้วให้เขามีความทุกข์เราก็จะบาป แต่ไถ่แล้วมีความสุขก็คือไถ่แล้วเขาไปอยู่ชีวิตตามธรรมชาติแล้วก็ได้ไปสร้างคุณประโยชน์ต่อ ก็คือไม่มีสัตว์ใดที่จะเป็นประโยชน์กับผู้เลี้ยง จะเป็นประโยชน์กับมนุษย์เท่าโคกระบือ
นี่ทางมูลนิธินี่มีแนวทางในการป้องกันอย่างไรนะเมื่อเรามอบให้กับเกษตรกรแล้ว มั่นใจว่าเกษตรกรไม่นำกลับมา ขายต่ออีก
วิธีการนะครับเราได้ให้เกษตรกรผู้รับโคกระบือกับเราเนี่ยได้ทำหนังสือ รับมอบเลี้ยงโคกระบือ ซึ่งยังเป็นกรรมสิทธิ์ของมูลนิธิ ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของเขา ดังนั้นในตอนนั้นจะระบุว่าเขาห้ามนำโคกระบือนั้นไปขายหรือไปเชือด ถ้านำโคกระบือนั้นไปขายหรือไปเชือดเขาจะถูกดำเนินคดีในข้อหายักยอกทรัพย์ คนหนึ่งคนใดมีพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยเกษตรกรที่เป็นผู้ที่รับโคกระบือทั้งหมดเขาจะแจ้งมาทางมูลนิธิก็ลงไปได้ทันท่วงทีและที่สำคัญเราก็จัดให้ตำรวจโรงพักเนี่ยนะครับที่เป็นตำรวจประจำตำบลนั้นคอยดูแลโคกระบือไม่ให้สูญหายอีกด้วยเช่นเดียวกันถ้าสูญหายหรือหายไปเนี่ยหรือถูกเชือดเนี่ย เจ้าที่ตำรวจคนนั้นก็จะมาเป็นพยานสำคัญคนหนึ่งที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่นำโคกระบือไปขายหรือผู้ที่นำโคกระบือไปเชือดครับ
กรณีนี้ชี้ชัดได้ว่าหลักฐานของการส่งมอบไม่เข้มงวดหรือเป็นความไว้ใจซึ่งกันและกันจึงเกิดปัญหาขึ้นในส่วนของมูลนิธิโครงการไถ่ชีวิตโคและกระบือการทำบุญจะมีการลงทะเบียนทุกครั้งผู้ไถ่ชีวิตสามารถลงไปตรวจสอบกับเกษตรกรที่รับบริจาคมาได้ตลอดการเลี้ยงดู เส้นทางของควายบุญมาจึงกลายเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับศูนย์อนุรักษ์ต่างๆที่รับบริจาคโคและกระบือที่มาจากการไถ่ชีวิต หากต้องการชุบเลี้ยงเพียงหวังผลกำไร อาจเปลี่ยนจากเส้นทางบุญกลายเป็นเส้นทางบาปก็เป็นได้อเนกพลพิโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะ หมดเวลาของ ฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะวันนี้จะลากันไปที่ภาพของอุทกภัยในประเทศเมียนมานะคะที่เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบสิบปีเลยทีเดียวค่ะลากันไปที่ภาพนี้และกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ เอส เอ็ม เอส ค่ะสวัสดีค่ะ